ค่ะ FC นะคะที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะแอดมินมณีนะคะท่านผู้ชม ก็ มาตามแนวทางนะคะ ของพี่ทัศน์นะที่พี่ทัศน์บอกว่า ไปดูพญาบึ้งว่าอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะ แนวทางความฝันของพี่ทัศน์ได้แล้วนะคะทีนี้นะคะเราก็ มาขอโชคขอลาภนะคะกับพี่ทัศน์นะคะกับพญาบึ้งกระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะเปลี่ยนที่ใหม่นะคะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้ก็พญาบึ้งนะคะก็จะอาจจะอยู่แถวๆ ปู่นะคะองค์ใหญ่ นะคะศาลาบายตึกเจียหรือเปล่านะคะท่านผู้ชมเนาะ พูดผิดพูดถูกนะแอดมิน เพราะว่าระแวง <laughs> เหตุการณ์บ้านเมืองไม่สงบนะคะท่านผู้ชมเนาะสมองก็ คิดนะคะ เดี๋ยวเราไปหาพิทัศน์พร้อมกันนะคะท่านผู้ชม โอ้รกจังเลยเนาะพิทัศน์ยังไม่ได้ตัดหญ้าเนาะ
ครับ
จ้าสวัสดีจ้าพิทัศน์
สวัสดีครับโ
โอ้พญาบึ้งนานแล้วเนาะที่ไม่ได้มาเอา
นานเลยครับ
ค่ะ
โอ้ตั้งแต่ออก ลาวอะไรเนาะ
แต่ก่อนพญาบึ้งจะอยู่หลังกระท่อมเนาะ
37 ครับ
กระท่อมหลวงปู่สวงแต่ตอนนี้ก็มาอยู่ที่
องค์ใหญ่
องค์ใหญ่เนาะ
ครับสถานที่หลวงปู่ดำนา
ค่ะ พิทัศน์มาเจอยังไงคะนี่
อ๋ออันนี้ ก่อนจะเจอพญาบึ้งผมจุดธูปอธิษฐานบอกหลวงปู่ว่า หลวงปู่อยาก เห็นพญาบึ้งอีกครั้งหนึ่งเพราะตอนแรกก็อยู่ฝั่งโน้นนะ ผมก็เลยมาตัดหญ้าถ้าตัดหญ้าก็ขอให้อยู่แถวๆนี้สัก องค์หนึ่งว่าอย่างนี้
อืม
พอดีตัดไปตัดมาก็มาเจอตรงนี้
ค่ะ
ครับก็เลยบอก ขุมทรัพย์พญานาคเจอแล้ว พญาบึ้งย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ใหญ่ตัวใหญ่มากเลย
อืม
เลยวันนั้นมาจะทำช่วง กลางวันเนาะ
ค่ะ
เบาศักก็มาแล้วก็หลายหลายทีมงาน
ค่ะ
ขุมทรัพย์มณีแล้วก็มีหลายๆช่องอยู่
พี่นรินทร์
ครับแล้วก็ใส่
แม่นิด
ไปพอดีใบที่ร่วงอยู่3ตัวอยู่ที่ศาลา
ค่ะโอ้ช่วงนั้นเนาะ
ครับ ครับก็เอามาแค่17พอดีนับใส่1 2 3 4 5 6 7 9 10ถึง17เอาหายไปใน3ก็เลยไปเอาทางโน้นเลยไม่ได้ทำเลยถ่ายนิดเดียวก็ไปเอาทางโน้นเลย
มันออก
ออกเลขลาว37แล้วก็30ก็คือได้307
ค่ะ อืม
ทีนี้พอผมมาดูช่วงหลังเขาออกมา อะไรเนาะ97แต่มันไม่ออกมาไปออกลาว43 343อันนี้ก็เมื่อคืน ตอนแรกว่าจะทำช่วงวันพระขึ้น15ค่ำเดือน9เนาะเดือน 9 15ก็มันตรงกับวันที่9แล้วขึ้น15ค่ำวันที่9เดือน9ตั้งใจว่าจะทำวันพระ
ค่ะ
จุดธูปบอกหลวงปู่ ฝนตก
อืม
หนักเลยมาไม่ได้ผมซับมาไม่ได้ผมก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็มา แรม1ค่ำเมื่อคืน คิดอยาก เอาตัวเลขมาให้พญาบึ้งเอาออกให้ FC เนาะ ทำงานด้วยอะไรด้วย <laughs> มันก็มีเรื่องตลกอยู่ เรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ก็เอาสิ่งของมาวางไว้ทั้งหมด
ตรงนี้บอกพี่ทัศน์
มีน้ำแดงครับน้ำแดง น้ำส้มแล้วก็ ขันห้าขันแปด ธูปเทียนจุดธูปเสียงทายได้82อันนั้นก็ไม่ได้เขียน
อืม ค่ะไหนอยู่ตรงไหนเนาะพี่ทัศน์วันนี้
พญาบึ้งอยู่ตรงนี้ ตรงกระหู้
อ๋อเนี่ยนะ
ครับ
อืม
แล้วก็น้ำส้มผมก็วางไว้ตรงกลาง
เขาปิดอันนั้นไว้ตัว
กลางวันเขาจะปิดไม่ถ้าเขาไม่ปิดรูก็จะมี พวกงูพวกอะไรเข้า
อ๋อเขาก็เลยต้องปิดอย่างนี้บ่
เขาต้องปิด ครับ ก็คือขอหลวงปู่แล้วก็ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบริวารเจ้าที่เจ้าทางตรงนี้ขออนุญาตเขาก็ถวายขันห้าขันแปด
ค่ะ อืม
แล้วก็วางไว้ ก็พา กันไป ครับ
แต่ตัวนี้ก็แต่วันนี้ไม่ลืมเนาะได้เลยเนาะ
ครับได้เลย
มันแฉะเนาะพี่ทัศน์เนาะ
ลืมใส่ตัวเลขพอดีไปทานมาม่าปุ๊บ ผมนึกไปดูในถ่ายทอดสด
อืม
เอาพี่ผมยังไม่ได้ใส่ตัวเลขก็เลยพากันมา <laughs> ใส่รอบสองก็เลยใส่1
อืม
2 3 4 5ถึง20ตัว
ค่ะ
ประมาณสัก10กว่านาทีเขาก็ดันมาเต็มรูเลย
บ่
ดันมาแล้วก็วางไว้หน้ารู คือถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งก็พูดแบบรูมันไม่ค่อยสุภาพเนาะ
จ้ะ
วางไว้หน้าบ้านของพญาบึ้ง เต็มหน้าประตูเลย
อืม
ดันมาหน้าประตูก็ประมาณ6ตัว
6 ตัว
7ตัว8ตัวแต่เขาไม่เอาออกมา2พออยู่สักพักหนึ่งเขาก็ดันมาปุ๊บผมเห็นเลข3ในรูเลยถ้าวิ่ง 3เลยลองวิ่ง3ดู
อืม บ่อ๋อไอ้ที่เขาดันมานี่เป็นเลข 3เขาไม่ได้ม้วนบ่
ครับที่ดันมามันเห็นเลข ครับ เปิด
เขาเปิดให้เลย
ครับเปิดตัวเดียว เห็นเลข3เลยผมว่ายังไงก็ต้องมาแต่ทีนี้มันตกไปคืนปุ๊บหาย แต่เขาดันมาอีกก็มี3อีก
เลข3 เลยบ่ โอ้
ครับ
แสดงว่าเขาย้ำเนาะพี่ทัศน์
ดันมาเต็มรูทีนี้ก็เอามือถ้าคนเราก็มือฝั่งนี้แหละเพราะมันมี
ค่ะ
ประมาณข้างละ4ดันมา
อืม
ฝั่งตรงนี้3ตัวฝั่งนี้3ตัว
ค่ะ
แล้วที่อยู่ในรูผมไม่เอาที่อยู่ข้างรูผมไม่เอาเพราะเขาไม่ได้ดันมา
อืม
ครับผมก็เลยเอามาเปิด3ตัว เปิด3ตัวคือที่จริงก็พญาบึ้งเขาให้6ตัว ครับแต่ผมเปิดแยกเอาอันนี้ถ้าซื้อ6ตัวได้ก็ลองซื้อดู
อืม ค่ะ
โชว์ตัวเลขเลยเนาะ
จ้ะ
แบบนี้ครับพญาบึ้ง
อันนี้พญาบึ้งเนาะ
ครับ
513กับ923
ครับ อันนี้เป็นพญาบึ้งเด้อไม่ใช่เลขคุณทัศน์
ค่ะ
ครับพญาบึ้ง แต่กำกับก็คือคุณทัศน์กำกับ
แต่มันหันหน้าไปทางทิศตะวัน
ทิศเหนือครับ
ทิศเหนือบ่
ครับทิศเหนือเฉียงออก
เฉียงออกเนาะ
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
อืม
ครับ
พูดกลับกัน ทิศตะวันอะไรนะ
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็คือตะวันออกอยู่ฝั่งนี้
ค่ะเฉียงเหนือเออใช่มันเฉียงเฉียงเนาะพี่ทัศน์เนาะ
ทางเหนือก็คือเฉียงเหนือ ครับ
ออกเหนือ
ครับ
อืม
ลองพิจารณาดูครับ FC
ค่ะ เคยเข้าไหมพี่ทัศน์เนี่ยตั้งแต่เพราะว่าหนูไม่ได้มาเอาเนี่ย
ก็ อ๋อไม่เคยเอาอยู่กับขุมทรัพย์พญานาคครั้งหนึ่งก็ได้797 797
แต่มีทีมงานของเรามาเอาไม่ใช่เหรอคะ แล้วที่ว่ามัน26คืออะไรเนาะ
ครับ797แล้วก็จุดธูปเสี่ยงทาย263มันถูก26ครับ
อืม
แต่เลขยาบึ้ง797ไปออกลาว
ค่ะ
ครับ แล้วผมมาดู4 ทุ่มก็434อันนั้นไปออกอีกงวดหนึ่ง ครับอันนี้ครั้งที่2 ครับ
อืม
ก็ประมาณนี้ตัวเลข
ค่ะ ความฝันของพิทัศน์เราโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับ
อันนี้คือแนวทางพญาบึ้ง
พญาบึ้งครับ
นะที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะเนาะพิทัศน์ที่บ้านรุนนี่แหละ
พญาบึ้ง ครับ
หลวงปู่สวง
แต่ตัวเลขที่เขาเอาอยู่ด้านข้างผมเอาดูมันจะมีเลข2ก็คือมา เลข2แต่อีกตัวหนึ่งไม่เอาออกเพราะมันอยู่ข้างใน
อืม ค่ะ
ครับ2ก็คือได้แล้วตัวนี้
อันนี้คือ6ตัวเนาะแต่พิทัศน์จะเขียนเป็น3 ตัว2 ประตู
ครับ 6ตัว 3 ใช่ครับ ถ้าหาได้6ตัวก็ลองซื้อดูเนาะ
513923นะคะ FC พิทัศน์พญาบึ้งดันมาให้6ตัวนะคะ
ครับ ครับ 6ตัว
ให้ FC หาดูเนาะพิทัศน์
ครับ6ตัวแต่เขาแยกให้เรา
บอก
ครับแต่ดันมาครั้งแรกก็คือเต็มรูเต็มประตูเต็มหน้าประตูเขาเลย
เต็มหน้าประตูบ้านเขา
ครับแล้วทีนี้เขาไม่แยกมันจะลงมาฝั่งนี้ลงไปฝั่งนี้มันแยกเลย ผมก็เลยจับมาแบบนี้
อยู่ตรงหน้าประตู 3ตัวแล้วก็ข้างนอกอีก
ครับ
ข้างนอกประตูอีก
คือออกมาข้างนอกทั้งหมดเลย
นั่นแหละ
ครับ
แต่ว่าเพียงแต่ว่าเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอย่างเงี้ย
ครับเป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างนี้ครับอันนี้ก็ลองไปลาวดูวันนี้
3ตัว 3 ตัว วันนี้วันอะไรพี่ทัศน์
วันจันทร์
วันจันทร์ป่ะ
ครับ
โอ้ลืมวันลืมอะไรหมดแล้วเนี่ย
<laughs> ก็ลองไปลาวก่อน
ค่ะลืมวันลืมวันที่หมดเลยนี่
ครับลองไปลาวก่อน
FC
ถ้าลาวออกเราก็ไปไทยต่อ
จ้ะ
ครับ
ก็ให้ FC เนาะลองไปเพื่อนบ้านก่อนก็ได้นะคะ
ครับลองไปเพื่อนบ้านก่อน
แล้วก็ไปถึงรัฐบาลไทยนะคะ
ครับเพราะพญาบึ้งตัวนี้ส่วนมากจะเข้าลาวมาแล้ว2 งวด
อืม
ครับ งวดแรก ไม่ได้เอาออกมาแต่มันร่วงเอง
ค่ะ
ครับ307ออก0737
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็ อันนี้คือแนวทางพญาบึ้งนะผิดถูกก็อย่าว่ากันนะคะ FC
อ๋อให้เป็นแนวทาง เดี๋ยวบางทีบางคนเขาบอกว่าเลข ออกแล้วเอามาโชว์กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงถ้าเลขออกแล้วผมไม่โชว์ให้ดูเด็ดขาด
จริง
ครับ
แต่
มีคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าเลขออกแล้วมาโชว์
อืม
คือวันนั้น ผมชี้ ที่แอดมินีได้พูดเนาะ
ค่ะ
ว่าพี่ทัศน์หนูสงสัยตัวเลขในนี้ที่หลวงปู่ให้ พี่ทัศน์ก่อไฟ
ค่ะ
สงสัยเลขตัวนี้วันละสังขารแล้วก็กับ 42ก็ไปชี้8มันไม่ชัดผมก็ดึงขวดออกมาเนาะ
นั่นแหละ ค่ะ
<coughs> ก็เปิดเห็น82543มันก็ออก8อะไร852เนาะวันนั้น
ค่ะ
ครับแล้วก็ไปถ่ายในโอ่งด้วย42 บางคนก็บอกว่าออกแล้วไม่ใส่
สามตัวเลย ค่ะ
กระท่อมละสังขารจะไม่เอาตัวหลอกๆที่ไปลง
ใช่ค่ะก็คือ
ครับ แล้วแอดมินผมบอกเลยถ้า เลขไม่เข้าก็คือไม่เข้าเลขเข้าก็บอกว่าเข้า
ค่ะ ค่ะ คนที่
ทุกท่านที่มาตรงนี้ผมจะบอกอย่างนั้นหมดเลย
ค่ะ ค่ะคนที่ FC ที่มาดู คือไม่ได้มาดูตอนที่เราลงประมาณนี้ค่ะ
ใช่ครับ ครับ
เขาก็เลยว่าเลขออกแล้วเอามาลงอะไรประมาณนี้
คือ ครับ ถ้าเราอยู่กับหลวงปู่ ไปโกหกไปหลอกเขาอย่างนั้นเขาไม่เชื่อใจเวลาเราทำอะไรเขาก็ไม่ได้ช่วย
ค่ะ
ถ้า เราพูดอะไรด้วยความจริงอย่างเหมือนกระท่อมหลวงปู่เนาะกสิณไฟหลวงปู่
ค่ะ
ผมบอกว่าหลวงปู่เข้าในความฝัน ให้ผมก่อไฟก่อไฟก่อไฟจนเกือบจะสำเร็จก็ให้ก่อไฟอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็ออกมา ก็ได้ปัจจัยนั้นมาส่วนหนึ่ง
นั่นแหละ
ครับก็ได้มาช่วยเกือบสำเร็จแล้วยังอยู่ประมาณ
ถ้า ค่ะถ้า
10%
FC อยากรู้ว่าเป็นยังไงเนาะ
ครับ
ให้ FC มาสัมผัสดูเอง
ครับมาสัมผัสและอยากรู้เรื่องราวต่างๆก็มาถามผมได้เลยไม่ต้องไปถามคนภายนอกหรอก
นะคะ ค่ะถามพี่ทัศน์ได้ ค่ะเพราะว่าพี่ทัศน์อยู่กับหลวงปู่มาก่อนนะคะ
ครับ ครับ อยากรู้เรื่องราวอยากรู้ประวัติต่างๆแต่บางครั้งผมอาจจะไม่บอกคือบางสิ่งเราอาจจะปิดบังบางอย่าง
ค่ะ
ครับ
คือพูดไม่หมดอะเนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับพูดไม่หมดคือเราจะ
บางครั้งมันพูดออกไม่ได้บางครั้ง
ย่อๆ ครับ เหมือนหลวงปู่ทำอะไรยังไงอันนี้ถ้าลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ที่แท้จริงเขาจะไม่เปิดเผยสิ่งที่ไม่ดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้พี่ทัศน์
ขอโชว์อีกทีหนึ่งเลขพญาบึ้ง อันนี้พญาบึ้งคุณทัศน์กับขุมทรัพย์พญานาคเป็นคนมาเอาเมื่อคืนมณีมัวแต่ตกใจเรื่องสงคราม
ค่ะ จ้ะ <chuckles>
<laughs> ก็เอามา6ตัวเนาะ513กับ923 อันนี้ก็ขอให้
ค่ะ
FC พิจารณาถ้าชอบพญาบึ้งก็จัดไปถ้าชอบความฝันคุณทัศน์ก็รอโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ครับอันนี้ก็ขอ
ค่ะ
ขอบคุณแอดมินที่มาถ่ายทำ ตกใจบ้างไม่ตกใจ
ระแวงมากเลยทุกวันนี้พี่ทัศน์
บ้าง ครับ ระแวงแม้กระทั่งเสียงฟ้าร้อง
กลัว ใช่ค่ะ
ก็คิดว่าเป็นลูกปืนอันนี้ก็
ใช่ค่ะ
ขอแรงกำลังใจ FC เนาะดูชมแล้วก็จะตำหนิติเตียน อย่าว่าอย่าด่ากันเพราะเลขมีเข้าไม่หลุดผมก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนถ้าด่าก็ด่ากองฉลากดีกว่าเพราะเขาไม่ให้ออกเลขผม
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็ขอขอบคุณแอดมินขอขอบคุณ
ค่ะ
FC ที่ดูชม ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยคิดสิ่งใดสมความปรารถนาผมก็ยังไม่หายตกใจเลยขอไปหลบภัยก่อนอันนี้ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม
ค่ะขอบคุณพี่ทัศน์มากๆค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ